ละครหุ่นกำลังจะเปิดฉากแล้ว แกว่งไปแกว่งมาก็จะเห็นเงาไปด้านนี้นะคะ หรือว่าเงาไปอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วแต่ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เล่นแสงไฟฉาย หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของพี่ชายแล้วก็น้องชายนะคะ ตอนกลางคืนแล้วเขาไม่ยอมนอนกันค่ะ เขาเอาไฟฉายเนี่ยแหละมาส่องไปรอบๆห้องเลย เราไปสำรวจรอบห้องและรอบบ้านของพี่น้องคู่นี้กันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดสวิตช์ปั๊บผมมีของดีอยู่ในมือ ก็เลยไม่กลัวความมืด พี่ครับตื่นอยู่หรือเปล่า เราเล่นสำรวจห้องกันเถอะ เหมือนพี่จะหลับอยู่หรือเปล่านะคะ ดูสิครับ ดูเหมือนไม่ใช่ห้องของเราเลย หนังสือนะคะ ออกแบบเรื่องแสงและเงาได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่อง ลองส่องกำแพง แสงจากไฟฉายเป็นวงกลม พอเดินเข้าไปวงกลมก็เล็กลงเล็กลงค่ะ ประกบติดกำแพงปิดกั้นแสงเอาไว้ ลองเอียงดูแสงพุ่งเป็นลำยาว ละครหุ่นกำลังจะเปิดฉากแล้ว แกว่งไปแกว่งมาก็จะเห็นเงาไปด้านนี้นะคะ หรือว่าเงาไปอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วแต่แสงนะคะ โอ้โห มนุษย์ยักษ์ พี่จะจับแสงวงกลมให้ดูนะคะ นี่ เอามือเข้ามาใกล้ๆค่ะ เหมือนจับแสงวงกลมได้เลย ลองส่องไปไกลกว่านี้ก็จะเห็นแสงเป็นเส้นตรงนะคะ แสงของพวกผมส่องไปไกลถึงนู่นเลย แล้วจะส่องถึงดวงดาวไหมนะ โอเคค่ะ ประวัติผู้แต่งนะคะ อากิโกะ มิยาโคชิค่ะ เป็นหนังสือในชุดหนูไม่กลัวความมืดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ